Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้มาต่อจากเมื่อวานนะครับ กับหนังสือ Clear Thinking คิดให้เฉียบคมนะครับ เขียนโดยคุณเชน พาริชนะ ผมอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วได้ข้อคิดมา 37 ข้อนะครับ เมื่อวานได้รีวิวข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 17 ที่ผมจดมานะครับ ว่าเป็นข้อคิดที่ผมคิดว่าได้ประโยชน์ วันนี้มาต่อ 18 ถึง 37 กันนะครับ 18 นะครับก็บอกว่าในหนังสือเขียนไว้มีข้อแนะนำนะ แล้วผมก็จดโน้ตมาถามตัวเองนะ เวลาจะพูดอะไรออกไปหรือว่าเวลาจะทำอะไรนะครับ ข้อ 1 เราอยากเติมน้ำหรือน้ำมันลงในสถานการณ์นี้ เติมน้ำหรือน้ำมันเนี่ยเติมน้ำคือทำให้มันสงบลง น้ำมันทำให้มันแรงขึ้น เอาตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาข้อ 2 ข้อ 1 เนี่ยเติมน้ำหรือน้ำมัน เช่น สมมุติ เราประชุมอยู่ แล้วมีคนไม่เห็นด้วยกับเรา เราอยากเติมน้ำหรือเติมน้ำมัน ถ้าเติมน้ำคือทำให้มันสงบลงก็อาจจะ พูดจาดีๆ พูดกันด้วยเหตุผล ใช้ทักษะการสื่อสาร ถ้าเติมน้ำมันก็อาจจะด่าสวนกลับคุณอยากได้แบบไหน ในสถานการณ์นี้คุณอยากที่จะเติมน้ำหรือเติมน้ำมัน มาถึงข้อ 2 ครับ แล้วถ้าเราทำสิ่งนี้เราจะได้สิ่งที่เราต้องการหรือไม่ เช่น คุณพยายามจะ ชักจูงให้เขาเลือก option A ซึ่งคุณเสนอ แต่เขาไม่เห็นด้วยเขาเลือก option B คำถามแรกเติมน้ำหรือเติมน้ำมัน แต่สมมติเติมน้ำมันสิ เราต้องสวนเลยว่าทำไมคุณโง่อย่างนี้ อันนี้เติมน้ำมัน ข้อ 2 เลย คุณคิดว่าการไปพูดว่าทำไมคุณโง่อย่างนี้เนี่ย จะทำให้เขาเลือก option A ที่คุณอยากเสนอไหม ซึ่งคำตอบก็ส่วนใหญ่ก็คือไม่หรอก คุณไปยิ่งทำให้เขาโกรธเนี่ย เขายิ่งสู้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองถามตัวเองนะว่า 1 เติมน้ำหรือเติมน้ำมัน 2 ทำสิ่งนี้จะทำให้เราได้สิ่งที่ต้องการหรือไม่ บางทีถามคำถามพวกนี้นะสำคัญนะครับ เราอยากทำหลายๆอย่างนะ ตามใจเราอะ ต้องสวนต้องลุย แต่มันให้สิ่งที่เราต้องการหรือเปล่าเปล่าเลย มีแต่ผลเสียนะหลายครั้งเราไม่เคยถามตัวเองนะครับ 19 ครับ การเลือกไม่ตัดสินใจคือการตัดสินใจอย่างหนึ่ง มีบางคนบอกเราไม่เอาเราไม่ตัดสินใจนั่นคือการตัดสินใจอยู่เฉยๆ ซึ่งในหนังสือหลายเล่มนะครับเขาพูดว่าการไม่ตัดสินใจบางที ผมไม่ได้บอกทุกครั้งนะ บางที ให้ผลเสียมากกว่าตัดสินใจผิดอีก มันเหมือนผมชอบยกตัวอย่างแบบนี้มันเหมือนเราขับรถมาที่ สี่แยกเนาะมันก็มี 3 ทางคือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือไม่ก็ตรงไป เราไม่รู้ว่าไปทางไหน แต่การตัดสินใจที่ไม่ตัดสินใจก็คืออยู่เฉยๆเนี่ยแย่สุด เพราะเป็นชั่วโมงคุณก็ยังอยู่ที่ตรงนั้นเพราะคุณไม่ตัดสินใจไง แต่ถ้าสมมติว่าสิ่งที่เราควรทำคือตรงไป แต่เราดันเลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายเสร็จเราจะรู้ว่ามันผิดละ เราก็ยูเทิร์น พอยูเทิร์นกลับมาจริงๆแล้ว มันต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหม มันผิดอีก เราตรงไปอีก เหมือนกับตอนแรกเลี้ยวขวา พอผิดอีก เฮ้ย มันผิดทางแล้วเว้ย พอไปแล้วมันรู้แล้วผิดทางแล้วยูเทิร์นกลับมา สุดท้ายเราจะเจอ solution ถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดคุณหยุดเฉยๆไม่เอาไม่ตัดสินใจ จนกว่าข้อมูลจะครบถ้วน วันรุ่งขึ้นก็ไม่ครบถ้วนครับ สัปดาห์หน้าอาจจะไม่ครบถ้วนเหมือนเดิมอย่างเงี้ย แต่ผมไม่ได้บอกในทุกกรณีนะ ถ้าสมมุติว่าคุณรู้ว่าเดี๋ยวหยุดแล้วเปิด Google Map ดูก่อนอีก 1 นาทีเราจะรู้เลยว่าเราควรจะตรงไปเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา อย่างเงี้ยหยุดตัดสินใจก่อนก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นดูสถานการณ์นะครับ แต่ว่าการเลือกไม่ตัดสินใจคือ1 choice นะครับ 1 ทางเลือก 20 ให้หาสาเหตุของปัญหาไม่ใช่เอาแต่รักษาอาการของโรค เพราะว่าการรักษาอาการของโรคมันไม่ได้ช่วยไง เช่นยกตัวอย่างนะ คุณ กินข้าวแล้วปวดท้อง คุณก็กินยาแก้ปวด พอกินยาแก้ปวดคุณหายปวดใช่ไหมพอวันรุ่งขึ้นพอหิวข้าวแล้วปวดท้องอีกแล้ว คุณก็กินยาแก้ปวด มันจะไม่หายฮะ คุณต้องกินยาแก้ปวดไปตลอดชีวิต ซึ่งบางทีปัญหาเล็กๆ มันขยายใหญ่ หาสาเหตุของปัญหาคุณจะพบว่าคุณเป็นโรคกระเพาะ เพราะฉะนั้นคุณต้องรักษาโรคกระเพาะ รักษาแผลในกระเพาะอาหาร อะไรแบบนี้ พอรักษาหายมันจะไม่ปวดท้องอีก อันนี้คือโรคจริงๆ แต่ว่าหลายๆ ครั้งกับธุรกิจกับ ชีวิตเราก็เป็นแบบนั้นเนาะ ทะเลาะกันตลอดเวลาคุณรักษาอาการโรคคุณก็ทะเลาะแล้วกลับมาง้อกลับมาง้อกลับมาง้อแต่คุณไม่ได้แก้สาเหตุอะว่าคุณทะเลาะกันเรื่องอะไร ไม่งั้นมันก็ทะเลาะกันเหมือนเดิมนะมันก็กลับมาทะเลาะกันเหมือนเดิมเพราะนั้นหาสาเหตุของปัญหา 21 ครับ จำไว้ว่าเราจะชนะในที่สุด แต่ก็ต้องเผชิญความจริงอันโหดร้ายที่สุดณปัจจุบันได้เช่นเดียวกัน คือบางอย่างมันมีอุปสรรคไง ทำธุรกิจอะยกตัวอย่างอีกแบบนึงทำธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่าให้เรามั่นใจอะว่าสุดท้ายมันจะสำเร็จ แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าทำวันนี้พรุ่งนี้สำเร็จ มันจะเจอความจริงในโหดร้ายเนาะ โอ้ออก product มาไม่มีใครซื้อสักคนทำคอร์สออกมาไม่มีคนเรียนเลย ลงทุนไปบางเรื่องเงินหายอีก แต่ว่าถ้าเกิดคุณพยายามเรียนรู้มันเนาะเราไม่ย่อท้อเนี่ยมันทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จในที่สุด มาดูข้อถัดไปนะครับที่ผมเขียนไว้นะครับ22ครับตัวเราในปัจจุบันอยากชนะในตอนนี้ ในขณะที่ตัวเราในอนาคตอยากชนะในระยะยาวมากกว่า แปลว่าอะไรครับ ตอนนี้เอาเรื่องสุขภาพแล้วกันเนาะตัวเราปัจจุบันอยากชนะตอนนี้คืออะไร เห็นขนมอยากกินไงอยากกิน เนี่ยคือชนะคำว่าชนะคือมีความสุขตอนนี้ตัวเราคิดแบบนี้ในปัจจุบัน แต่ถ้าเกิดเราคิดเผื่อตัวเราในอนาคต อีกปีนึงข้างหน้าน้ำหนักเราจะเพิ่มขึ้นอีก10โลอ่ะ ถ้าถามตัวเราในอนาคตตอนนั้นนะอีก1ปีข้างหน้าที่น้ำหนักขึ้น10โลว่าเขาอยากได้อะไรเนี่ยเขาไม่อยากให้เรากินปัจจุบัน เขาอยากให้น้ำหนักเขาว่าน้อยกว่านั้น10โลแข็งแรงใช่ป่ะเพราะฉะนั้นตัดสินใจอะไรเนี่ยอย่าตัดสินใจโดยเอาความสุขปัจจุบันเป็นหลักอย่างเดียว คิดถึงตัวเราใน10ปีข้างหน้า คิดถึงตัวเราใน20ปีข้างหน้า ผมมีหนังสือเล่มนึงนะอ่านนะ Your Future Self ลองไปหาดูนะมีแปลไทยด้วย เขาบอกว่าถ้าตัดสินใจแล้วคิดถึงตัวเราในอนาคตนานๆเนี่ยตัวเราตอนอายุเยอะๆเนี่ย เราต้องดูแลเขานะ ให้รักเขาเหมือนเรารักลูกเราอะเวลาเรามีลูกเนาะถ้าใครมีลูกเนี่ยจะเข้าใจทำอะไรหลายๆอย่างเราคิดถึงลูกเราเนาะ เราอยากใช้จ่ายซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมบางทีเราก็ไม่ซื้อเพราะว่าอะไรเก็บเงินให้ลูกเรียนดีกว่าอะไรเงี้ย ให้คิดแบบเดียวกันกับตัวเราในอนาคตว่าเขาเป็นคนแก่คนหนึ่งนะเขาไม่มีรายได้ด้วยนะเพราะว่าเขาเกษียณแล้ว เขาต้องมีคนดูแลแล้วใครจะดูแลเขาถ้าไม่ใช่ตัวเราปัจจุบันเนี่ย บางคนบอกเอ้ยเขามีลูกหลานดูแลหลายๆเรื่องต้องเป็นตัวเราดูแลนะเรื่องสุขภาพเนี่ยชัดเจน พอแก่แล้วสุขภาพไม่ดีเนี่ยมันไม่ใช่ตอนนั้นมีเงินแล้วก็จะไปรักษาแล้วก็สุขภาพมันก็จะดีทันทีนะ หลายๆอย่างเนี่ยมันต้องสร้างมาตั้งแต่ตอนเรา อายุน้อย อาจจะไม่ได้น้อยอ่ะสมมุติคนอายุ50เนี่ยก็ทำเผื่อคนอายุ60 70คือตัวเราในอนาคตนะ23ครับ พยายามหาวิธีแก้ไขปัญหาที่เป็นไปได้อย่างน้อย3ทาง เพราะว่าถ้ามันคิดทางเดียวเนี่ยมันอาจจะแก้ไม่ได้แล้วเราก็จะท้อใจนะคิดไว้เยอะๆแล้วก็เอาวิธีเหล่านั้นมาทดลองทำทดลองใช้1ทางไม่ work เอาทาง2ไม่ work ทาง3มันยังมีทางออกอยู่เยอะนะขายของไม่ออกลองคิดวิธีการขายให้ออกสัก3ทาง5ได้ไหม7ได้ไหมคิดได้แต่เขาก็ยกตัวอย่างว่าให้มันมากกว่าทางเดียวเพราะว่าบางคนก็คิดแคบๆนะขายไม่ออกโฆษณา โฆษณาไม่ก็ขายไม่ออกเลิกทำนะมันจบเร็วไปวะวิธีการขายออกมันไม่ได้มีแต่วิธีโฆษณาอย่างเดียวนี่ ทำไงให้คุณภาพสินค้ามันดีขึ้นทำไงให้คนบอกต่อมันมีตั้งหลายแบบถูกไหม24นะ เขาบอกว่าอย่าไปคิดแค่ว่าจะเอา x หรือเอา y บางทีเราต้องคิดว่ามันมีทางเป็นไปได้ทั้ง x และ y สินค้าเราอาจจะบอกว่า คุณจะคุณภาพหรือคุณจะเอาราคาถูกล่ะ คุณลองคิดว่าจะทำยังไงสินค้าคุณมีคุณภาพดีและราคาถูกพร้อมกันเพราะว่าถ้ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดคุณคิดได้นะผมว่าเราจะประสบความสำเร็จเยอะมากเลย หลายอย่างเราพยายามไปตั้งโจทย์เองอะว่า A or B X or Y เอา X ก็ไม่ได้ Y เอา Y ก็ไม่ได้ X จริงๆมันมีโอกาสที่จะได้ทั้งคู่นะครับ 25 ครับ ถามตัวเองว่าเราต้องสละโอกาสอะไรบ้าง ถ้าเราเลือกตัวเลือก 1 แทนอีกตัวเลือก 1 ลองดูนะครับ บางทีเนี่ยเหมือน x กับ y เนี่ย คุณลองดูว่าคุณจะเสียอะไรไป เสียโอกาสอะไรบ้าง ถ้าคุณเลือก x ไม่เลือก y เอาเลือกเปลี่ยนเรื่องเป็นเรื่องลงทุนก็ได้ ซื้อหุ้นเนี่ยนะ คุณไม่ซื้อหุ้น A คุณไปซื้อหุ้น B คุณเสียโอกาสอะไรบ้าง หรือคุณเอาภาพที่ใหญ่กว่าซื้อหุ้น คุณเอาเงินไปซื้อหุ้น คุณอาจจะเสียโอกาสเอาเงินไปลงทุนในธุรกิจ หลาย ๆ เรื่องเป็นแบบนั้นนะ คุณเอาเงินไปซื้อรถ ไม่ได้ห้ามซื้อนะครับ แต่เงินนั้นเนี่ยคุณก็เสียโอกาสเอาไปใช้หนี้ เสียโอกาสเอาไปลงทุนเรื่องอื่น เอาไปใช้เรื่องอื่นจริงไหม คุ้มไหมเท่านั้นเองครับ อยากซื้อรถก็ซื้อ แต่ว่าให้คิดถึง opportunity loss ก็คือค่าเสียโอกาสเหล่านั้น มาดูข้อนี้จะขยายความให้ 26 เวลาดูค่าเสียโอกาสให้เราถามว่าเราเปรียบเทียบกับอะไรยกตัวอย่างนะ ซื้อรถแล้วกันนะ คุณจะเอารถน้ำมันหรือรถไฟฟ้า เดี๋ยวนี้มีทางเลือกนะ มีทางเลือก ข้อ 2 คือแล้วยังไงต่อเช่นรถน้ำมันคุณจะต้องมีค่าน้ำมันเดือนละเท่าไหร่ รถไฟฟ้าคุณต้องมีค่าใช้จ่ายค่าไฟเดือนเท่าไหร่ รถน้ำมันมีค่าซ่อมบำรุงเท่าไหร่ มันไม่ได้จบแค่การซื้อแล้วจบนะ มันยังมีค่าใช้จ่ายต่อเนื่องนะ รถไฟฟ้าก็มีค่าซ่อมบำรุงเท่าไหร่ ข้อ 3 ทางเลือกนี้แลกมาด้วยอะไร คือถ้าเกิดคุณไม่เอาเงินไปซื้อรถน้ำมันหรือรถไฟฟ้าเนี่ย คุณเอาเงินไปทำอะไรได้อีก มันทำได้หลายเรื่องเลยนะครับ คุ้มไหมที่คุณจะซื้อรถน้ำมันหรือรถไฟฟ้าอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างนี้การดูค่าเสียโอกาสนะครับ 27 ครับ หากแก้ไขผลการตัดสินใจของเรา หากการแก้ไขการตัดสินใจของเรามีต้นทุนต่ำให้เราลงมือทำเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แปลว่าอะไรครับ ใช้ภาษาจะดูฟังยากนะ การแก้ไขผลการตัดสินใจของเรามีต้นทุนต่ำแปลว่าถ้าทำแล้วไม่ work เราเลิกเนี่ย เราไม่ต้องจ่ายอะไรเลย อย่างเงี้ยทำไปเหอะทำเร็วที่สุดเลยทำยกตัวอย่างพอดแคสต์มีคนอยากทำถามว่าทำพอดแคสต์เนี่ย ถ้าทำไปแล้วไม่มีคนฟังอยากเลิกเนี่ย มีต้นทุนอะไรบ้าง แทบไม่มีเลยนะครับ แทบไม่มีเลย เพราะตอนทำพอดแคสต์ก็มีค่าใช้จ่ายนิดนึงในการ subscribe แพลตฟอร์ม ก็หลักน่าจะหลักโอ้โหผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยเพราะผม subscribe เป็นปีอะหลักร้อยหลักพันอะประมาณนั้นไม่เยอะมากไม่เยอะมาก หรือถ้าเกิดสมมุติเราทำไปแล้วเนาะไม่มีคนฟังเลิก ก็เสียเงินแค่นั้นแหละเอาเพจก็ได้นะ อยากเขียน เปิดเพจมา อันนี้ฟรี อันนี้ฟรี เขียนเสร็จปุ๊บไม่มีคนอ่านเลย โอ้ย เปลี่ยนการตัดสินใจดีกว่า ปิดเพจ ถามว่า Facebook ชาร์จเงินเราไหมปิดเพจ เก็บเงินเราปะเปล่า อยากปิดก็อยากเขียนแค่นั้นจบ ถ้าอย่างเงี้ยลุยเลยครับ ไม่ต้องคิดเลยมาก เพราะว่าต้นทุนในการเปลี่ยนการตัดสินใจเราต่ำมาก แต่ข้อ 28 เลย เขาบอกหากการแก้ไขผลการตัดสินใจของเรามีต้นทุนสูง ให้เราลงมือทำช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ได้บอกห้ามทำนะ เช่นซื้อบ้าน ซื้อบ้านเสร็จปุ๊บคุณเอาไปกู้หนี้ยืมสินมาเนี่ย แล้วถ้าเกิดคุณจะแบบ เฮ้ยไม่เอาไม่น่าซื้อเลยว่ะ โอ้โห ขายบ้านราคาตก แล้วเงินก็หายไปเยอะ หรือมีปัญหาเรื่องการเงินอะไรเงี้ย คิดเยอะๆหน่อย คิดเยอะๆหน่อย เขาบอกไม่ได้บอกห้ามซื้อนะ ตัดสินใจต้องช้า ต้องช้า 29 ครับ การสร้างระยะปลอดภัย คือการสร้างเบาะรับแรงกระแทกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เป็นการเตรียมตัวให้พร้อมกับสถานการณ์ที่หลากหลาย และปกป้องตัวเองจากสิ่งที่เลวร้ายที่สุด คืออะไรครับ ระยะปลอดภัยเนี่ย ลงทุนธุรกิจเนี่ย คุณต้องเผื่อนะ ว่าเฮ้ย ถ้าเกิดลงทุนแล้วมันไม่ work คุณจะทำยังไง ไม่ใช่ all in all in คือมีเงินเท่าไหร่กู้มา ยืมคุณพ่อคุณแม่มา เอาเงินเก็บมา ลุยทีเดียวแล้วเกิดพังนี่ลูกไม่มีที่อยู่เลย พ่อแม่ลำบากแน่ อันนั้นคือไม่มีระยะปลอดภัย เขาถึงบอกคนลาออกอะ อยากลาออกมาทำธุรกิจเนี่ย หรือมันเป็นนายตัวเองอะไรต่างๆ ถ้าอยากจะลาออกจริงๆเขาต้องบอกว่า ต้องสำรองเงินไว้สัก 6 เดือนหรือ 1 ปี เผื่อไว้ว่าถ้าธุรกิจมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เราก็ยังมีระยะปลอดภัยเป็นเบาะรับแรงกระแทก ช่วงแรกๆลูกค้ายังไม่มา คุณก็ยังไม่เดือดร้อน คุณก็ยังมีเงินกินข้าว หรือไม่ต้องลาออกเลยนะครับทำงานประจำเนี่ย คุณอย่าคิดว่ามั่นคงนะ งานประจำเดี๋ยวนี้นะ เขาพร้อมจะ lay off ตลอดเวลานะครับ บริษัทใหญ่ๆ ธนาคารใหญ่ๆเนี่ยเราเห็นเคสอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสร้างระยะปลอดภัยไว้กับตัวเอง อย่างเช่นการเก็บเงิน ไว้สัก 6 เดือนสำรอง ถ้าโดนให้ออก เรายังมีเงินอยู่รอดสัก 6 เดือน ปีนึงก็ดี นี่คือระยะปลอดภัย หลายๆเรื่องเนี่ยเราสร้างได้ ผมถึงเชียร์นะ ไอ้รายการผู้ประกอบการวันหยุดของผมอะนี่คือระยะปลอดภัยเหมือนกัน ถ้าวันหนึ่งคุณถูก lay off ถูกให้ออก คุณก็ยังมีเงินสำรองจาก นอกจากเงินเก็บไอ้6เดือน 1 ปีที่พูดแล้วเนี่ย คุณยังมีรายได้ แหล่งที่ 2 แหล่งที่ 3 จากผู้ประกอบการวันหยุดได้ด้วยนะครับ ก็เป็นระยะปลอดภัยเหมือนกัน 30 รู้ไหมครับว่าช่วงไหนเราควรมีระยะปลอดภัยมากที่สุด คือช่วงที่คุณมีความคิดว่าไม่ต้องมีก็ได้ เช่นตอนนี้คุณได้เงินเดือนเยอะเลย แล้วรู้สึกว่าสบายเงินเดือนเยอะจะมีทำไม เดี๋ยวสิ้นเดือนก็ได้เงินอีกแล้ว สิ้นเดือนก็ได้เงิน นั่นแหละครับ คุณกำลังประมาทกับชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเริ่มคิดว่าคุณไม่ต้องมีระยะปลอดภัย เป็นจังหวะที่คุณควรจะมี ซื้อหุ้นเหมือนกัน เฮ้ย ตัวนี้ชัวร์ๆตัวนี้ไม่ต้องคิดมากเลย ไม่ต้องเผื่อเลย จัดเต็มไปเลย คุณช่วงนั้นแหละคือช่วงที่ อันตรายที่สุดสำหรับคุณ คุณควรจะต้องมีใครสักคนหรือตัวคุณเองนะ อย่าไปหวังคนอื่นจะเตือนกันนะ ตัวคุณเองเนี่ยเตือน เฮ้ย ต้องมีระยะปลอดภัย เรารวยน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าผมจำได้ว่าผู้บริหารท่านหนึ่งเนี่ยท่านบอกว่า จะเสี่ยงไงก็ตามเนี่ย ถึงแม้จะมีโอกาสได้มากไงก็ตามเนี่ย แต่ถ้ามันพังเราต้องไม่ตาย ถ้าตายนะต่อให้มันมีโอกาสยั่วยวนยังไงเราก็ไม่เอาเพราะมันเสี่ยง 31 อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าส่วนที่อันตรายที่สุดในการพิชิตยอดเขาเช่นคุณจะขึ้นเขาเอเวอเรสต์ คุณคิดว่าอันตรายตอนไหน บางคนคิดว่าขาขึ้นไม่ใช่ครับ มันคือตอนปีนลงครับ ตอนที่คุณขึ้นไปถึงยอดเขาแล้ว แล้วกำลังจะลงส่วนนั้นแหละครับ เป็นส่วนที่จะมีคน บาดเจ็บเสียชีวิตเยอะที่สุดขาลงนะครับไม่ใช่ขาขึ้นถามว่าทำไม หนึ่งคือขาขึ้นน่ะถ้าคุณรู้สึกว่าขึ้นไม่ทันขึ้นไม่ไหวคุณจะหยุดก่อน แต่วันที่คุณเห็น เขาเรียกยอดเขาที่มันใกล้เข้ามาแล้วอะคุณจะฝืนตัวเอง ถังออกซิเจนคุณไม่พอคุณก็ไม่สน เพราะว่าคุณรู้สึกว่าโอ้โหถ้าครั้งนี้ทำไม่ได้ไม่รู้อีกครั้งไหนมันจะกลับขึ้นมาได้อีกนึกออกปะ แล้วจังหวะที่มันจะทำให้เราแย่คือขาลงเพราะว่าตอนนั้นคุณหมดพลังแล้ว ออกซิเจนก็ไม่พอแรงก็ไม่พอคุณเหนื่อยล้ามากๆแล้ว คุณคิดว่าขาลงมันชิลๆไม่ใช่นะครับ คนแย่ที่สุดอันตรายที่สุดคือขาลง เป็นข้อความเตือนใจนะผมอ่านหนังสือเรื่องชื่อว่า Quit เนี่ย เขาบอกว่าหลายคนเนี่ยชอบไปยึดติดกับว่า quitter never win winner never quit เราให้ เครดิตกับคนที่ไม่ล้มเลิกแล้วเราจะได้ยินเรื่องเปล่าประมาณว่าเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วแต่ว่าฉันก็ลุยต่อจนกระทั่งฉันพิชิต ยอดเขาเอเวอเรสต์จนได้แล้วก็จบเป็น happy ending มีคนแบบนั้นมีแต่เราไม่ค่อยยกย่องคนที่ อีก200เมตรจะถึงยอดเขาแต่เราคิดแล้วว่า ขึ้นไปอันตรายมากเราจึงหยุดที่200เมตรแล้วก็เดินกลับมาโดยที่ไม่พิชิตยอดเขาเราไม่คิดว่าคนเหล่านี้เป็นฮีโร่แต่หนังสือเรียกว่าชื่อว่า Quit บอกคนเหล่านั้นก็เป็นฮีโร่นะครับที่รู้จักล้มเลิกดีกว่าเอาชีวิตไปเสี่ยงขึ้นยอดเขาแล้วก็ลงมาไม่ได้ 32 ครับ เวลาเราจะประเมินว่าการตัดสินใจเรานั้นดีไหม ให้ประเมินกระบวนการตัดสินใจไม่ใช่ประเมินผลลัพธ์ของการตัดสินใจนั้นยกตัวอย่างนะผมซื้อหุ้น คุณว่าเคสไหนผมตัดสินใจได้ดีกว่ากันเคสที่ 1 ผมวิเคราะห์ทุกมุมดูพื้นฐานขององค์กร ศึกษาผู้บริหาร CEO ผมศึกษางบการเงินทั้งหมดผมดูกราฟหุ้นทุกอย่าง แล้วผมก็ลงทุนหุ้นนั้นแต่ปรากฏว่าเกิดโควิดแล้ว ราคาหุ้นก็ตกแล้วผมก็เจ๊ง ก็คือขาดทุนกับหุ้นนั้นอันนี้เคสที่1นะ เคสที่2ผมไม่รู้จักหุ้นเลย เพื่อนมาบอกว่าตัวนี้ดีได้ข่าวว่าดีวงในบอก ผมก็ซื้อหุ้นตัวนี้ปรากฏว่าได้กำไร 30% คุณว่าเคสที่1หรือเคสที่2อันไหนเป็นการตัดสินใจที่ดีกว่ากัน ถ้าคนเอาผลลัพธ์ก็บอกเคส 2 ก็กำไรไงจบ ก็เพื่อนบอกก็เพื่อนบอกไม่เห็นเกี่ยวเลยกำไรไง แต่จริงๆแล้วการประเมินการตัดสินใจมันคือการประเมินกระบวนการ ถ้าดูกระบวนการเนี่ยแบบที่1อ่ะถูกต้อง อาจารย์แต่มันขาดทุนนะใช่ แต่ในระยะยาวแล้วคนที่ทำแบบที่1อ่ะมีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนทำแบบที่2คนทำแบบที่1เนี่ยมันอาจจะเจอเหตุการณ์ที่ก็ไม่คาดฝันเกิดโควิดเกิดอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเขาลงทุนด้วยความระมัดระวังศึกษามาตลอดเขาทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันเหมือนโยนหัวก้อยฮะ แต่ว่าเคสที่1เนี่ยเนื่องจากกระบวนการดีเนี่ยโอกาสออกหัวจะ 80% โอกาสออกก้อย 20% โยนครั้งเดียวครั้งแรกอาจจะออกก้อยไม่ได้แปลว่าคุณโยนผิดนะคุณเลือกโยนหัวก้อยแบบนี้แล้วคุณ bet หรือว่าพนันข้างที่หัวตลอดเนี่ยใน long term คุณจะกำไร ในขณะที่ แบบที่2เนี่ย โยนหัวก้อยโอกาสออกหัว 80 โอกาสออกก้อย 20 แต่คุณเลือกทำแบบก้อยแล้วครั้งเดียวเนี่ยมันได้ก้อยพอดีเลยแล้วคุณรู้สึกว่าเนี่ยเจ๋งมาก เพราะคุณกำไรจากการที่เพื่อนมาบอกคุณ แต่คุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆคุณจะเจ๊งครับ อันนี้คือรูปแบบนะครับเพราะนั้นตัดสินใจดีไหมต้องดูกระบวนการ 33 ครับ พยายามทำให้กระบวนการตัดสินใจเรามองเห็นได้ง่ายและเปิดกว้างในการรับฟังความคิดเห็นให้มากที่สุด ทำไมต้องให้มองเห็นได้ง่ายเพราะเราจะได้เรียนรู้ได้ครับเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างออกหัวก้อยเนี่ย ถ้าผมเล่าให้ฟังแบบนี้กับทุกคนกับตัวผมเองผมจะรู้เลยว่าอันไหนมันดีอันไหนมันไม่ดีแต่ถ้าเกิดคุณคลุมเครืออยู่ในหัวเนี่ยคุณอาจจะตัดสินใจแบบผิดๆแล้วคุณก็ไม่พอคุณไม่เปิดกว้างคุณก็ไม่ได้มีใครมาให้ความคิดเห็นคุณได้ว่าเฮ้ยคิดงี้อันตรายนะเว้ยอย่างเงี้ยเพราะคุณไม่บอกใครไง34ครับเก็บบันทึกความคิดของเราณช่วงเวลาที่ตัดสินใจ อย่างตอนที่คุณซื้อหุ้นเนี่ยคุณเขียนแล้วทำไมคุณถึงซื้อ โลภอย่างเงี้ยคุณก็เขียนเลยโลภ เพื่อนบอกแล้วคุณจะได้เรียนรู้ว่าทำแบบนี้สุดท้ายในระยะยาวแล้วมันไม่ work มันคือการทำให้กระบวนการตัดสินใจเรามองเห็นได้ง่ายนั่นแหละ35ครับ การตัดสินใจที่ดีเนี่ย ซึ่งหนังสือมันคือ Clear Thinking นะการความคิดที่มันชัดเจนเนี่ยขึ้นอยู่กับ2สิ่งคือรู้วิธีที่จะได้สิ่งที่ต้องการ เช่นรู้วิธีในการได้เงินได้กำไร และอันที่2คือรู้ว่าอะไรคุ้มค่าคนอยากได้ เอาจริงได้เงินได้กำไรรู้วิธีนะแต่คุ้มหรือเปล่าเนี่ยต้องคิดนะ ไม่ใช่เอ้ยเรารู้วิธีก็ลุยเลยจนกระทั่งสุขภาพเสียบางทีเอาสุขภาพไปแลกก็ไม่คุ้มนะครับรู้ว่าเราอยากได้เงินแหละแต่ถ้าดูความคุ้มค่าแล้วไม่คุ้มที่จะต้องได้เงินขนาดนั้น36ครับ ชีวิตนั้นสั้นนัก เวลาคือสกุลเงินที่สำคัญที่สุดในชีวิต สุดท้ายชีวิตคือเวลานะครับ เงินไม่ได้ไม่สำคัญนะครับแต่เงินเนี่ย at the end แล้วเนี่ยมันเอามาซื้อเวลาแห่งความสุขของเรา แต่ถามว่าถ้าเราต้องแลกเวลาแห่งความสุขของเราเพื่อได้เงินไว้ในบัญชีเฉยๆแล้วจบ full stop ผมว่าไม่คุ้มนะครับที่จะเอาเวลาไปแลก เพราะว่า at the end เนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราต้องการเวลาที่มีความสุข และข้อสุดท้ายนะครับ 37 นะครับ ความกังวล ทำให้ชีวิตของเราสูญเปล่าครับ เพราะว่าไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย ถ้าอันไหนกังวลแล้วมันช่วยได้ก็ยังดีนะ บางทีกังวลในสิ่งที่ผ่านมาแล้ว หรือว่าอนาคตอาจจะไม่เกิดก็ได้ไปกังวลมากจนเกินไปเนี่ยทำให้เวลาเราสูญเปล่าได้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กับหนังสือเล่มนี้ ผมอ่านแปลไทยนะ แต่ชื่อหนังสือในภาษาไทยก็ชื่อนี้ Clear Thinking คิดให้เฉียบคม คุณเชน พาริชเป็นผู้เขียนนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.